ลงลาวาได้ป่ะ นี่เอาหุ้ย จับโซปริงกันกดผิดเลยเมื่อกี้นี่โอ้โหโดน damage งี้ damage แดงด้วยโอ้จะจัดเลยแหละบอกเลย หล่อเลยกระเทยบอก สวยครับสวยนี่โอ้ โอ้โหไม่โดนเฉยเลยว่ะ นี่ skill นี่มันมุดดินนะมุดดิน Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นนูบายสวัสดีวัยรุ่นชาวชายทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะวันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม One Piece นี้กันนะครับก็ มีอัปเดตมาใหม่นะท่านผู้ชมนะมีตัวเข้ามาใหม่นะครับตัว King นะนี่ King เฮ้ยใช่ King เปล่าวะไออะไรนะแจ็คเออแจ็คแห่งไพไพแรงคนดูโคตรเท่โคตรตรึงอะคนดู มามาคนเราจะมาเล่นกันเลยนะครับแต่เราไม่ได้เล่นแจ็คนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมขี้เกียจสุ่มจะรอคาตาคุริโนตรึงนะท่านผู้ชมนะเออขอมารับของรายวันแบบตึงๆก๊อตๆก่อนนะคนดูนะ เย้โอเค baby โอเคโอเคหน้าตาเธอมวยสวยเธอหน้าตาเขาด้วยโอ้ยโอ้ยนะอ่ะเน่เน่อ่ะเธอกระเธอเขาด้วยโอ้ยไปลุยคนดู เย้มีโหมดใหม่มาดาวมา ลุยเลยครับเราเปิดมาด้วยตัวตรึงของเรานะ เย้มาเว้ยมาเว้ย <coughs> รอคาตาคุริมาโห มันเอาลูฟี่เกียร์สี่มาเลยเว้ยเฮ้ มานี่ลูฟี่เกียร์สี่สเน็กแมนกับ อ่าคุซันนะ มาดิ นี่เลยครับเป็นไงล่ะสวนกันเลย สวย นี่ เออเอาดิ กดตึงกดตึง สวยสับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวยสับ นี่เด็เป็นไงล่ะเจอสตีฟล็อกลบโนตึง จวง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 เออเอาดิ สวยครับ นี่เป็นไงล่ะอุ้ยเอาดิได้แลกได้แลก สวย ซับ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 โดนอย่างนี้ตายดิ อุ้ย อุ้ย นี่เนี่ยครับเป็นไงล่ะสวนคืน นี่ฮ่าฮ่าแตก เฮ้ยเออโอ้ยเกือบโดนนั่นน่ะ อือหือ เนี่ยชุดใหญ่มันโหดจัดเลยนะเนี่ยผมว่ามันลง skill สามได้เลยนะถ้ามันแบบ เก่งๆหน่อย นี่เป็นไงล่ะล่วงจังหวะอย่างนี้แหละผมรอมานานแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ยเสียงดังเกินไปป่าวะเกม สวย เออ อุ้ยโหวืด เอาดิสวยโอ้ตายได้เลยเนี่ย ว้าโดนลงกันตีว่ะเฮ้ย เชด cutscene ใหม่ โอ้โหมี cutscene ใหม่ด้วย อ้าวได้เจอกันครับพี่ นี่ดิ สวยครับ นี่อุ้ย ติดได้ไงไอซ์บริคือสวย มาดิมาดิ อุ้ย นี่มี skill blink อย่างนี้เลยเหรอวะ blink ตบหลังอะ ตึงจ้าตึงจ้าเดี๋ยวรอบิ๊กมัมเราโนตึงเราลงมาก่อนนะ เอ๊ะแต่แปลกตัวแรกเราทำไมมันตายง่ายอย่างนี้วะคุณดู อุ้ย เวสเฟก โอ้ มึงหนึ่งคนเดียวท้าเกมเนี่ยไอ้เจ๊ก เออ มาเว้ยมาเว้ย สวย อุ้ยโอ้โห เหลี่ยมจัดโอ้ตาย เออ โอ้เรียบร้อยครับโอ้ยนี่แม่งเล่นอย่างเก่งเลยนะเนี่ยเล่นใน พุทธันเก่งยังวะนี่ เพิ่ม cutscene เข้ามาเพิ่มเลยนะ อ่าทำหน้าเหลี่ยมได้เจ๊กมึงโดนกูแน่บอกเลย <laughs> รอบนี้ มาเว้ยมาเว้ย สวยอุ้ย This is for facts มาแล้วมาแล้ว อุ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยมัน skill ไม่มี skill blink อย่างนี้เหรอวะ เวอร์จัดเวอร์จัด เฮ้ยตัวเลขมันเอามาหยอกไก่เฉยๆนี่คนดูโอ้โหไอ้นี่สายไต่ rank เปล่าวะเจอพวกรับไต่ rank เนี่ยเลย แน่ แน่ โอ้กดปุ่มอะไรผิดมา ตายกูตาย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ สวยเฮ้ย แม่งตึงเกินคนดู มันเอาคุซันมาตัวเดียวนี่เก็บสามแล้วเลยนะคุณดูนะ โคตรีโคตรึงของเทร ของเทรเลยครับพี่ ของเทรเทรวามาลุยต่อเลยครับมันไอแพ้ครั้งเดียวไปเลยดอกคนดู มาเว้ยมาเว้ย ของเทเทวะเอ๊ะของแท้นะของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่ะโอ้เราเห็นคลิงมาด้วยว่ะเฮ้ยรอบนี้ไอ้นี่มันเป็นสุลต่านนี่ว่ะมันสายสุ่มนี่ว่ะคนดูคิงก็โหดนะแต่เหมือนคนแบบรอบนี้คนไม่ค่อยเอาเข้ามาเลยวะ ไหวโดนกูบอกเลย นี่ สวย เอาดิเอาดิฮ่าฮ่า เออ มาว่ะตัวใหญ่ๆอย่างนี้แหละคนดู อู้ นี่เนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างนี้แหละโดน skill ง่าย สวย สวย เว้ย กำลังจะ skill สักหน่อย นี่ไปไหน <laughs> เจอหลอก เจอหลอกเจอหลอกไม่ต้องเล่นคิง ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นล่วง <laughs> มึงพลาดแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย สวยเหลาอุ้ยอุ้ย สับสับสับนี่โดนตามโดนตาม โดนตามโดนตาม อุ้ย อุ้ยชินี่แบม ชวงเรียบร้อย ลงครับอย่างนี้จวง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  เอาดิจัดหนักๆจัดหนักๆจัดหนักๆเฮ้ยโอ้ยแม่งเฮ้ย skill วืด สวยอุ้ยนี่ได้สวนได้สวนอุ้ย นี่เนี่ยครับเป็นไงล่ะเฮ้ยไม่ติดได้ไงวะ skill เมื่อกี้นี้ สวย เฮ้ย อ้าวเนี่ยโดนสวนเฉยเอาตายเฉยโดนอย่างนี้ เฮ้ยงงคนดูมันเป็นเราคนดีคนที่จะชนะเนี่ย อะไรมา แต่เกือบเก็บสองนะพอก่อน เออ นี่โอ้โหเตะวืด จบแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย นี่อุ้ยนี่เป็นไงล่ะโดนโดนล่วงเนี่ยครับ ขอแค่นัดเดียว มาเว้ยมาเว้ย อ๋อ มาดิ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop นี่ เออ เอาว่า เอาว่า นี่สวย นี่ฮาคิเรียบร้อยครับลูฟี่เกียร์สี่เราอ่ารับจบ รับจบ เออชับ เอ้ยชับสวย ปับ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 สวยครับ สวย เออคิวเซน นี่ทีไปก่อนทีไปก่อนคนดู ลงลาวาได้ป่ะ นี่เอาหุ้ย จับโซปริงกันกดผิดเลยเมื่อกี้นี่โอ้โหโดน damage งี้ damage แดงด้วยโอ้จะจัดเลยแหละบอกเลย หล่อเลยกระเทยบอก สวยครับสวยนี่โอ้ โอ้โหไม่โดนเฉยเลยว่ะ นี่ skill นี่มันมุดดินนะมุดดินมุดดำดิน ลง skill หนึ่งเลยครับอย่างนี้ อ๋อ ทุบ โอ้ย ตายได้เลยนี่คนดูผมโดนชุดอย่างนี้ผมพูดเลย เฮ้ยเนี่ย skill สองนี่ไม่ขึ้นสักทีโอ้โหโดนอย่างนี้รัวๆเราแพ้ได้อีกรอบไหมเนี่ย มันช้าเกินน่ะบิ๊กมามาโอ้ย ยังนี่สเต็ปนี่ด้วยนะ นี่เป็นไงล่ะเอาดิสวนสวน นี่อุ้ย โอ้กูตายเลยเนี่ยคนดู เฮ้ย เกมแม่งเอ้ยตายอีกแล้ว จากคนจะชนะนะคนดู What the heck สองรอบแล้วนี่เฮ้ย ไม่เกมมันแปลกๆว่ากูว่าผมว่าผมเปลี่ยนตัวดีกว่าบิ๊กมัมหนีไปไกลตีนเลย <laughs> บิ๊กมัมแม่งกระโปงจิบหายเลยเนี่ย คือมันเจอตัวป่วนๆอย่างนี้นี่จบได้เลยนะเนี่ย เอาตัวตึงเราลงก่อนดิหนีหนีหนีบิ๊กมัมเลิกเล่น พอพอบิ๊กมัมกู <laughs> เอาตัวที่ไว้ใจได้นี่ซันจีนี่ไว้ใจได้อยู่ครับ แม่งเอ้ยแพ้สองรอบสามรอบอะล่ะ เกิน ต่อครับลุง หัวเริ่มร้อนๆนะคนดูผมบอกเลย เจ้าหมอนเบบี มารอบนี้หวังว่าจะไม่ตุย อ่าฮะ ตัวตรึง นี่สับก่อน สวย สวยครับ เอ้ย แบมเอาดิ รอบนี้เจอกับบอสว่ะไม่ชนะก็แปลกแล้วคุณดู อืม ลงครับ skill เอ้ย สวย สับก่อนสับก่อนได้เปรียบ ล่วงฮะ ตึงเปรียตึงเปรีย เอ๊ะเมื่อกี้นี่เราควรจะชนะนะไม่ชนะได้ไงวะ <laughs> นี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เออ สวย นี่ดินี่ดิ เอาดิเอาดิสวยตึงเปียบตึงจัด นี่ ตาย บอกเลย เออ เออฮ่าฮ่าเก็บสองนัวตรึง <coughs> เอาเว้ยเอาเว้ย เออเปิดก่อนให้เปรียบ skill ครับอือจัดชุดใหญ่บอกเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบ ปิ๊บไปได้ดีปิ๊บปิ๊บอ่ะ ปิ้วฝืบปิ๊บปิ๊บ เออ สวย อือหือโคตรนัวโคตรนัว เนี่ย เรียบร้อยฮะ ตาย ชวง จบเกมครับยี่สิบสอง combo สถิติใหม่เลยนี่ เอาเว้ยเอาเว้ย โคตรีโคตรึง รับของก่อนนะครับคนดู โอเค โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม One Piece Fighting Path นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้มิโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้ามีเล่นทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี เลยนะจ๊ะคนดูนะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย